เดี๋ยวแล้วพี่ ตกปลากัน โอ้ ได้ไหมครับ
ได้ตัวเดียวครับ
ได้ปลากระมังตัว
ปลากระมัง
ลูกไปสองสามตัว
โอ้ปลาเยอะไหมตรงนี้
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่กิน
แต่แลน้ำคุ้นๆนะใช่ไหม
เนี่ยน่าจะได้ปรากฏน้ำ น่าจะมี
โอ้
ปลาข้ามสาบอ่ะไม่รู้
อะไรนะครับ
ปลาข้ามสาบอ่ะ
<laughs> ไปที่อื่นหมดเลยครับน้ำคุณ มาตกกันทุกวันไหมเนี่ยพี่
เพิ่งมา
ไม่ครับไม่มา
เพิ่งมา โอ้ทุกที่ตกแถวไหนครับ
ไม่ตกปกติ
โอ้อันนี้วันนี้ก็ว่างๆนะ
ว่างครับ
ว่างๆเพลินๆก็มาตกปลา
ครับ
ว่างนะเพิ่งทำปลาเสร็จ
อ๋อ ว่างช่วงเย็นนะ
ทำปลาอยู่
อ๋อทำปลา
นั่งตกหน่อย
ลมเย็น
ครับ
ๆแล้วเคยมาตกไหมพี่แถวนี้
เคยฮะ
เคยได้แบบ
ได้ปลาว่าย7-8 โล
ปลาสวาย7-8 โลโอ้ก็ยังดีนะ
สองสามตัว
แล้วก็ยังได้ปลากิน ทางเส้นนู้นก็เห็นมีคนตกกันเยอะทางธรรมกายทาง
เพราะว่ามันเยอะอะเดี๋ยวนี้
โอ้ปลาสวายเยอะใช่ไหมพี่
แต่อยากได้ปลากดอย่างเดียวเพราะเราไม่มีปลากด
ปลากดนะปลากดอร่อยกว่านะ
ครับ
กะทิ
แกงกะทินะ โอเคตามสบายผมไปแล้วผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ